เป้าหมายของการปฏิบัติวิปัสสนาก็คือให้ถึง ข้อไหนอ่ะ ข้อ4นิพพาน แสดงว่าขณะนี้ทุกคนมีนิพพานหรือเปล่า ยังนะถ้ามีนิพพานก็เป็นพระ อริยะไปแล้ว ปุถุชนไม่มีโอกาสเลยที่จะเข้าถึงที่ จะบอกว่าฉันนี้ถึงนิพพานแล้วแต่ยังเป็นปุถุชนไม่มี นะ ถ้าขณะใดที่ เกิดไปรับนิพพานได้ขณะนั้นจะต้อง เปลี่ยนเป็นอริยบุคคล นะ โยมปฏิบัติวิปัสสนาไปเนี่ยตอนกำลังปฏิบัติเจริญสติกำหนดดูรูปนามรูปนามเห็นรูปนามไปเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่ ปฏิบัติไปเกิดจิตลงตัวเห็นสภาวะธรรมเกิดดับเห็นแจ้งขึ้นมา มันจะรับนิพพานทันทีพอรับนิพพานเนี่ย สภาพขันธสันดานโยมจะเปลี่ยนเลยโอนชาติเลยจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลเลย ยังเป็นฆราวาสเนี่ยแต่โยมจะเป็นอริยบุคคลได้เลย นะชั้นที่หนึ่งก็คืออะไร โสดาบัน เป็นโสดาบันเนี่ยโยมจะตัดกิเลสประเภท โลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิดออกไปได้เลย ตัดวิจิกิจฉาความสงสัยได้อย่างเด็ดขาดเลยจะไม่สงสัยอะไรอีกแล้วในเรื่อง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรื่องธรรมะนี่ในเรื่องสัจธรรมนี่หมด ละ ศีลปตะประมาทการประพฤติผิด ในเรื่องศีลได้ จะมีศีลห้าที่บริสุทธิ์ แล้วก็ จะละ สักกายทิฏฐิความยึดถือเป็นตัวเป็นตนได้ จะเกิดอย่างมากอีกเพียง7ชาติโยมก็พ้นทุกข์แล้วเป็นพระอรหันต์ นะ โสดาบันนี่ ก็ยังมีกิเลส นะยังมีโลภะบางส่วนยังมีโทสะ ยังมีโมหะอยู่เหมือนกันแต่ว่า จะไม่เป็นคนพยาบาทอาฆาตใครยังมีความโกรธแต่ไม่พยาบาท จะไม่ทำผิดศีลห้าเป็นเด็ดขาดสำหรับโสดาบัน แต่ยังมีครอบครัวอยู่ นะ มีครอบครัว นางวิสาขาเป็นโสดาบันอายุ7 ขวบโยม โตเป็นสาวแต่งงานมีลูก20 คน โสดาบัน ลูกหลานตายร้องไห้ไปหาพระพุทธเจ้า นี่โสดาบันยังร้องไห้เลย อนาถบิณฑิกาเศรษฐีสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าก็เป็นโสดาบัน เป็นฆราวาส ฆราวาสเนี่ยไม่ใช่ว่าจะบรรลุธรรมไม่ได้นะบรรลุได้ เป็นโสดาบันชั้นที่สองเป็นสกทาคามีอริยบุคคลชั้นที่สองนะสกทาคามีชั้นที่สามเรียกว่า อนาคามี ชั้นที่สี่เรียกว่า พระอรหันต์ นะมีสี่ชั้นเนี่ย โยมปฏิบัติวิปัสสนาไปเนี่ย ผ่านวิปัสสนาญาณมันมี16ญาณปฏิบัติไปเห็น ญาณแก่กล้าผ่านญาณ16รอบที่หนึ่งเป็นโสดาบันแหละ แล้วก็เจริญกำหนดไปผ่าน รอบที่สองจะเป็นสกทาคามีเพราะกิเลสก็ เบาบางออกไปอีก พอผ่านญาณ16รอบที่สาม ก็สำเร็จเป็นพระอนาคามีพอสำเร็จเป็นพระอนาคามีนี่จะตัด ราคะหมดสิ้นนะ จะไม่มีความยินดีในเรื่องกามคุณอารมณ์โดยเด็ดขาด จะไม่มีโทสะอยู่ในจิตใจใครจะมายั่วย้าวใครจะมาฆ่าจะไม่มีความรู้สึกโกรธแม้เพียงเล็กน้อย นี่คือคุณสมบัติของพระอนาคามี แต่ก็ยังมีกิเลสบางส่วนเช่นมีโลภะที่เกี่ยวกับการ ประกอบด้วยมานะความถือตัว ยังมีความถือตัวไอ้ความถือตัวนี่ละยากมากนะโยม จะละได้ก็ตอนเป็นพระอรหันต์ ขนาดเป็นอริยบุคคลชั้นที่สามไอ้ความถือตัวยังมีอยู่เลย แต่ก็ไม่ถึงขนาดปุถุชน นะ มานะความถือตัวแล้วก็ ความติดใจยึดในฌานที่ตนได้บ้างภพภูมิที่ตนเองได้บ้างนี่ยังมีอนาคามี แต่พอผ่านญาณ16รอบที่4ก็เป็น อะไร พระอรหันต์กิเลสหมดสิ้น ถ้าโยมสำเร็จเป็นพระอรหันต์โยมต้องบวชทันทีภายใน7วัน ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นพระอรหันต์นี่จะอยู่ครองเรือนอยู่ในเพศฆราวาสไม่ได้ ถ้า7วันไม่ได้บวชท่านก็ปรินิพพานดับทุกข์เลย แต่ถ้าเป็นระดับรองลงมายังอยู่ครองเรือนแต่ถ้าเป็นอนาคามีชั้นที่3อยู่ครองเรือนก็จะไม่เกี่ยวข้อง ในครอบครัวอยู่ก็อยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเป็นรองชั้นที่2ที่1นี่ ยังมีคู่ครองยังเกี่ยวข้องในเรื่องครอบครัวอยู่ เพราะฉะนั้น นิพพานยังไม่มีเลยกับปุถุชนนะ ไม่มีปุถุชนคนไหนมีนิพพานได้ ถ้ามีนิพพานขึ้นมาเมื่อไหร่โยมก็เปลี่ยนชาติทันทีเป็นอริยบุคคล เราปฏิบัติวิปัสสนาก็เพื่อให้ถึงนิพพาน แต่ แม้ว่าการปฏิบัติในครั้งนี้มันยังไม่ถึงนิพพานแต่ไม่แน่นะบางคน7 วันอาจจะ สำเร็จก็ได้เพราะท่านกล่าวไว้ในสติปัฏฐานเนี่ย สติปัฏฐานที่ปฏิบัติเนี่ยภายใน7 ปีเนี่ยต้องได้บรรลุ อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอนาคามีโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ถ้าปฏิบัติติดต่อกันนะ7 ปี จะได้รับอย่างใดอย่างหนึ่ง7 ปียกไว้บางคนแค่7 เดือนก็ได้บรรลุ7 เดือนยกไว้บางคนแค่เดือนเดียว เดือนเดียวยกไว้บางคนแค่ครึ่งเดือน บางคนแค่7 วัน เพราะนั้น7 วันนี้โยมอาจจะสำเร็จก็ได้ แต่ไม่ถึงดีแล้วนะ7 วันเนี่ย มาสวันกลับสวันรวมเป็น7เนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ได้ปฏิบัติ นะ เหลือแค่ปฏิบัติจริงๆ5 วันก็เลยอาจจะ ยังไม่ถึงโสดาบัน เอายังไม่ถึงโสดาบันเอาแค่จุระโสดาบัน พระพุทธเจ้าตรัสจุระโสดาบันไว้ มีสิทธิ์อันนี้มีสิทธิ์แน่ เชื่อแน่เลยโยมที่มาเนี่ยต้องมีหลายคนที่จะต้องถึงต้องได้จุระโสดาบัน เพราะว่าอบรมมาทุกครั้งเวลาสอบอารมณ์ก็จะรู้ว่าใคร นะ ได้ จุระโสดาบัน จุระโสดาบันคืออย่างไรคือ ทำวิปัสสนาแล้วก็เกิดวิปัสสนาญาณขึ้นคือเข้าไปเห็นรูปเห็นนามเกิดดับ เห็นความเกิดดับของรูปนามจริงๆนะไม่ใช่คิดเอานะเห็นต่อหน้าต่อตาได้ว่าเห็นแจ้ง นั่นท่านถือว่าจุลโสดาบันแล้ว นะขึ้นเรียกว่า ใกล้ชิดต่อการที่จะได้บรรลุ ถ้าหากเพียรพยายามในอนาคตไม่ช้าก็มีโอกาส จะได้บรรลุเป็นโสดาบันได้ ขึ้นมาบนถนนสายที่จะไปสู่นิพพานได้ ใครที่สามารถปฏิบัติเข้าไปเห็นรูปนามเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยไม่ได้คิดเอาไม่ได้นึกเอาเห็นแจ้งจริงๆเฉพาะหน้า ถือว่าขึ้นมาบนถนนสายไปสู่พระนิพพาน จับถนนสายถูกแล้ว ต่อไปชีวิตจะเดิน ทางที่ถูก